หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิดแก้ไขดีกว่า ร่วมฟันฝ่า ปัญหาทุกเรื่องที่มี
ร่วมสนับสนุนโดย ธนาคารออมสิน พร้อมสนับสนุนธุรกิจ เอส เอ็ม อี Startup Thailand แนวคิดในการประกวดการแข่งขันสุดยอดของธุรกิจในแต่ละปีนั้น ทางธนาคารก็อยากจะผลักดันให้เยาวชนนั้นสร้างกระแสและแนวคิดสร้างสรรค์ในการที่จะแปลเปลี่ยนแนวคิดเหล่านั้น ให้กลายเป็นอาชีพสร้างเงินสร้างรายได้ ธนาคารออมสินได้จัดโครงการประกวดออมสินสุดยอดแนวคิดพลิกธุรกิจไทย ภายใต้แนวคิด Startup Thailand เพื่อตอบสนองนโยบายรัฐบาล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Startup Center ที่ทางรัฐบาลได้จัดขึ้น เพื่อเชื่อมโยงทุกภาคส่วนเข้าร่วมกัน ซึ่งจะให้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนของภาครัฐ และเอกชนได้ง่ายขึ้น อีกทั้งยังเป็นการร่วมลงทุน สร้างเวที เพื่อแลกเปลี่ยน ร่วมเรียนรู้ทางธุรกิจและนวัตกรรม โดยมีสถาบันการศึกษาและมหาวิทยาลัย เป็นผู้สนับสนุนด้านองค์ความรู้ต่างๆ ตามที่พณท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เคยกล่าวไว้ว่า จะ strong together
จากการประกวดโครงการครั้งนี้นะครับก็คือสุดยอดแนวคิดพลิกธุรกิจไทยก็จะมีโครงการสตาร์ทอัพใหม่ๆที่เกิดขึ้น แล้วก็ส่งโครงการเข้ามาประกวดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราคัดเลือกโครงการได้เนี่ยนะครับเราก็จะสามารถปล่อยสินเชื่อ แล้วก็ให้การร่วมลงทุนผ่าน Venture Cap ที่ธนาคารออมสินได้ตั้งขึ้นมาแล้วในวงเงิน สองพัน ล้านนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมีการที่จะให้กองทุนร่วมลงทุนของ เอส เอ็ม อี เนี่ยที่เราเรียกว่า Venture Cap เนี่ยนะครับมาร่วมลงทุนกับโครงการนี้ แล้วพร้อมที่จะให้สินเชื่อด้วย หลังจากนั้นก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งคอย follow up หรือติดตามผลงานของเขา ว่าผลงานที่เราได้ร่วมลงทุน เราได้ร่วมปล่อยสินเชื่อเนี่ยมีความต่อเนื่องและก็สำเร็จอย่างไร
สำหรับโครงการออมสินสุดยอดแนวคิดพลิกธุรกิจไทย Startup Thailand by จี เอส ดี ได้กำหนดหลักเกณฑ์แนวคิดธุรกิจและผลิตภัณฑ์ไว้ดังนี้ หนึ่ง เป็นแนวคิดที่ร่วมแก้ไขปัญหาพื้นฐานของประเทศ สอง มีความสร้างสรรค์โดดเด่นและแตกต่าง สามารถสื่อให้เห็นถึงแนวคิดได้อย่างชัดเจน สาม มีโอกาสทางการตลาด โดยที่สินค้าหรือบริการเหล่านั้นต้องมีศักยภาพในการนำออกสู่ตลาด สี่ มีความเป็นไปได้ของแผนในเชิงรูปธรรม ซึ่งสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ห้า มีประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม ซึ่งน้องๆเยาวชนที่สนใจสามารถส่งผลงานเข้าร่วมประกวดโครงการนี้ หนึ่ง ต้องมีอายุระหว่าง สิบหกถึงสามสิบ ปี สอง ต้องไม่เป็นตัวแทนของบริษัทหรือองค์กรใด สาม ต้องไม่เป็นพนักงานของธนาคารออมสิน สี่ สมาชิกต่อทีมต้องไม่เกิน สาม คนต่อหนึ่งแนวคิดธุรกิจ ห้า จัดทำแนวคิดธุรกิจอย่างย่อหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ หก บันทึกคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน สาม นาที เจ็ด ผลงานที่ส่งเข้าประกวดต้องไม่เคยได้รับรางวัลจากการประกวดมาก่อน แปด ผู้เข้าประกวดมีสิทธิ์ส่งผลงานได้เพียงหนึ่งชิ้น
จริงๆผมว่าในการทำธุรกิจอะบางที อาจจะไม่ต้องเก่งไม่ต้อง perfect อะไรทั้งหมดนะครับแต่ว่าเราเนี่ย มีอะไรที่มันรู้สึกว่าเออมันแตกต่างจากคนอื่นแล้วเราก็ แค่ใส่ความกล้าครับลองเริ่มต้นทำลงไปเลยถ้ายังไม่กล้าจะเริ่มต้นเองลองมาดูโครงการดีๆแบบนี้ครับเผื่อเนี่ยไม่ได้แค่ได้ธุรกิจแต่ได้เงินทุนที่ไม่ต้องควักกระเป๋าตัวเองไปลงทุนต่อยอดได้เลยครับผม
และจากแนวคิดต่างๆ ที่น้องๆส่งเข้าประกวด ก็สามารถที่จะทำเป็นธุรกิจได้นะคะ ทางธนาคารออมสินก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นจะเป็นแรงผลักดันให้เศรษฐกิจของชาตินั้นเข้มแข็งยิ่งขึ้น ซึ่งตลอด สาม ปีที่ผ่านมา แนวคิดในแต่ละปีนั้น ก็เป็นแนวคิดของน้องนักศึกษา ซึ่งเป็นกลุ่มเยาวชนคนวัยรุ่น ซึ่งสามารถนำมาพัฒนาเป็นธุรกิจ และธุรกิจเหล่านี้จะเข้มแข็งขึ้น จากความคิดสร้างสรรค์ของกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่แบบที่เห็นนี้แหละค่ะ ธนาคารออมสินก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า ถ้าหากทุกคนนั้นกล้าคิดกล้าทำและพัฒนาธุรกิจสินค้าที่ส่งเข้าประกวดให้กลายเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพนั้น ก็จะทำให้สังคมนั้นน่าอยู่ยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ สังคมเข้มแข็งประเทศชาติก็จะอยู่กันอย่างยั่งยืนค่ะ ธนาคารออมสินจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกระตุ้นให้เยาวชน ได้รู้จักการสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัว สังคม ชุมชนและสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งมองเห็นความเป็นไปได้ในการเปลี่ยนความคิดดีๆให้เป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ และยังมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา และฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ ตลอดจนสร้างความเข้มแข็งต่อระบบเศรษฐกิจของไทยได้ในอนาคต หากน้องๆเยาวชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการออมสินสุดยอดแนวคิดพลิกธุรกิจไทย Startup Thailand by จี เอส บี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ สามารถดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี หนึ่งศูนย์ ทู มิลเลียน ดอท คอม หรืออีเมล admin at จี เอส บี หนึ่งศูนย์ ทู มิลเลียน ดอท คอม หรือส่งผลงานมาทางไปรษณีย์ได้ที่อาคาร จี เอ็ม Group เก้าหนึ่งสี่ ถนนพระราม ห้า แขวงนครชัยศรี เขตดุสิต กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ ร่วมสนับสนุนโดย ธนาคารออมสิน พร้อมสนับสนุนธุรกิจ เอส เอ็ม อี Startup Thailand